เป็นไงสาวๆสนุกไหม
สนุก
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
สวนคุณลุง
สวนคุณปู่
แล้วก็มีสวนลุงตู่ด้วย
ไม่มีหรอกอันนั้นอ่ะก้าวตั้งชื่อเอง <laughs> เออทุ่งนาเป็นไงทุ่งนา
สวยมาก เสร็จแล้วไปเดิน
อ่ะใส่แมสคืน
ลงบันได ไปนู่น
วันนี้พาเด็กๆมาทัวร์นะวันหยุด
ห้ามพยม
อ่ะเดินช้าๆเบาๆอ่ะก้าวเดินเพื่อนพี่
ไปพี่ทิพย์
ไม่เป็นไรทีมมาปะอ่ะพาเดิน ปะ
พูดเหมือนคนใบ้จริง
เออไม่เป็นไรหรอก
แห้งเดี๋ยวนะ
ไป
แล้วพี่บอกว่า
แค่นี้เอง <laughs>
ถ่ายรูปก่อน
อ่ะหันมาหันมาจะถ่ายรูปให้ เพียนหันทับทิมหันมา อ่ะเดินมาเดินกลับมา พาเด็กๆ เป็นไง สนุกไหม
อย่าลง
เดินมาทางนี้
นู่นไปที่เขียนกับไม้ก่อนสวนลุงตู่นะ
ไม่เอาไปขึ้นบ้านก่อน
จะเสียงไปต้นไม้ก่อน
<laughs>
บ้าน
ก่อน
เนี่ย
ไม่ไปต้นไม้ก่อน
ไปขึ้นบ้านก่อน
พาเด็กๆมาทัวร์
ไม้ก่อน
พาเด็กๆมาทัวร์
เจ๊
ลง
ถึงไม่ยอมลง
ลงก็ได้แป๊บเดียวหรอก ไหน
นี่เหรอเขามาลงที่ นู่นไปกระต๊อบเล็กๆไม่ขึ้นไปข้างบนพี่ติมันนี้ลงได้
พาเด็กมาเล่น เป็นไงสนุกไหม
สนุก
เออนอนได้ อย่าขยมเดี๋ยวมันขาดของเขา
ขาดปุ๊บเราตกไปเจอ
เขาให้นอนได้คนเดียวดิ แต่ไม่เป็นไรก้าวว่าทับทิมตัวเล็ก ข้าวเริ่มออกรวงละ
ก็ไปนู่น
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อน
เดี๋ยวก็เดินตามมา
เพ่นไปก่อนสิ
ไม่เอา
ข้าวอย่างงามเลย ป่ะเพน เพนเป็นไงสนุกไหมเพน ดูคนตัวใหญ่มากเลย <laughs> ปีหน้าอยู่ป.5 แล้วเนี่ยใหญ่กว่าคนจะขึ้นป.1 จื้อเนี่ย พาเด็กๆมาขึ้นบ้านต้นไม้ action ถ่ายรูปกันนะ
ตรงไม้ได้เลยนะพี่เพนถ่ายตรงไม้หน่อย ใช่ไหม
เป็นนางแบบกันเป็นแถวเลยนะเนี่ย ดูพี่เพน ดูพี่เพนนะ ดูแต่ละคนนะ มีสุข นี่คือบ้านต้นไม้เด็กๆเตรียมตัวลงแล้ว สุข เตรียมตัวลง ทำแบบนี้ไว้สักหลังไว้ชมวิวอยู่บ้านก็ดีนะ ดีไหมเพนทำแบบนี้ไว้สักหลังอยู่บ้านน่ะ เด็กๆ โทรศัพท์คนละเครื่องเลยนะเด็กๆเนี่ยดูดิ คนละเครื่องคนละเครื่อง กับทุกวันนี้ไม่มีใครไม่มีโทรศัพท์นะไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้เลยนะเนี่ย ดูดิ เราอยู่ที่สวนคุณปู่นะ พาเด็กๆมาเล่น เอาต้นไม้สวนคุณปู่ ไอ้เพนมาใกล้ๆสิลูกทับทิมมาใกล้ๆดิ ทับทิม <laughs> กลัว ยิ้มสิยิ้มสิ <laughs> ยิ้มแล้ว มองไม่เห็นคนเลยอ่ะ เอาเพนเอาทับทิมมายิ้มเลย ทับทิม มืดกันทั้งสองคนเลย โอ้ ดีนะฝนหยุดแล้ว ก็เด็กๆเที่ยวสวนคุณปู่กัน ข้าวเขียวดีมากเลย อากาศดีมากมันครึ้มๆฝนไม่ตก พาเด็กๆมาเที่ยว
ไม่ตีมไปตรงป้ายตรงนั้นนะ
ป้าเดี๋ยวพาไป เด็กๆเด็กๆอยากถ่ายรูปที่ป้ายกัน ข้าวสูงมากเลยนะเนี่ย ถึงเอวเลยนะเนี่ย ดูข้าวงาม น้ำก็เยอะเนี่ย ช่วงนี้ฝนตก ดูสาวๆ
เห็นหันหน้ามาดิ
อายืน นี่คือสวนคุณปู่ หลังจากไม่ได้มานาน พาเด็กๆมาเที่ยว
ไปตรงนู้นกัน ไปตรงกระต๊อบเล็กๆกัน
เด็กๆนั่งรถสวนคุณปู่